อันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนต่อของคลิปรวมตัวละครของสารพันปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์ขี้จุนะ ตรงนี้ถ้าใครอยากจะอ่านนิยายก็ไปอ่านได้เลย ซึ่งเป็นของ Animax ส่วนอนิเมะก็ดูผ่านบิลิบิลิได้เลยนะครับ และตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทมากอีกคนหนึ่ง เธอผู้นี้คือเมดสาวผู้มีงานอดิเรกในการก่อติดนายหญิงราวกับเป็นเงาตามตัว บุคคลที่สามารถเป็นได้ทั้งเมดและภัยสังคมในคนเดียวกัน นามนั้นก็คือ Villhaze Villhaze หรือวิลนั้นเป็นสาวใช้ประจำตัวของโคมาริ นามสกุลของเธอนั้นไม่มีการกล่าวถึง แต่เจ้าตัวได้อธิบายไว้ว่า เธอน่ะเป็นแวมไพร์ที่เกิดจากเขตยากจนของเมืองหลวงจักรวรรดิมูนไนท์ ในส่วนอายุนั้นเจ้าตัวมีอายุเท่ากับโคมาริหรือก็คือ สิบหก ปีนั่นเอง ข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับตัวเธอนั้นมันจะไม่มีการระบุเอาไว้เลย นอกเสียจากเรื่องที่เธอเป็นร้อยโทพิเศษขั้นที่สามของจักรวรรดิมูนไนท์ วิลนั้นเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างดีงาม เป็นเมษสาวที่มีผมสั้นสีฟ้าสดใส ในขณะที่ดวงตาปกติของเธอนั้นจะเป็นสีเขียว ตัววิลเนี่ยจะใส่ชุดเมดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในบ้านของโคมาริ หรือการทำงานให้กองทัพ ลักษณะนิสัย วิลนั้นเป็นเมดมาดนิ่ง แต่ข้างในนั้นเต็มไปด้วยความหื่นกระหายในระดับของภัยสังคม ตัวเธอพร้อมจะสวบนายหญิงทุกครั้งที่สามารถทำได้ สำหรับเธอแล้วชาวบ้านชาวช่องนั้นจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาไป แต่หากเป็นเรื่องของนายหญิงโคมาริของเธอแล้ว ตัวเธอสู้สุดใจขาดดิ้น ทางด้านความสามารถร่างกาย ความสามารถของวิวนั้นอยู่ในระดับที่ดีพอสมควร แต่ถ้าเทียบกับทหารที่เป็นหน่วยรบแล้ว ตัวเธอก็ยังมีความสามารถทางด้านร่างกายที่น้อยกว่าพวกนั้นพอสมควร แต่เรื่องนี้นั้นมันไม่ค่อยเกี่ยวกับตัววิวสักเท่าไหร่ เพราะปกติเจ้าตัวก็ไม่ใช่คนที่คิดจะเล่นกันตรงๆอยู่แล้ว ซึ่งความถนัดอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวก็คือการวางกับดักไปล่วงหน้า ซึ่งอันนี้มันจะเชื่อมโยงกับความสามารถพิเศษของตัวเธอเลย ในด้านความสามารถด้านเวทมนต์นั้น ในส่วนนี้วิวจะมีความสามารถด้านเวทมนต์ด้วย แต่เวทมนต์ที่เธอใช้ได้นั้นจะเป็นเวทมนต์พิษ ดังนั้นเจ้าตัวจึงถนัดมากในการวางยาและลอบสังหารผู้อื่น และนั่นก็หมายรวมถึงอาวุธอาบยาพิษที่เธอนั้นก็ถนัดอยู่เช่นกัน แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าเรื่องนี้มันตายเกิดกันเป็นว่าเล่นอยู่แล้ว มันเลยทำให้ความสามารถของเธอนั้นมันใช้งานได้ยุ่งยากกว่าชาวบ้านเขา เพราะไอ้คนที่เคยโดนพิษตายมาก่อนเนี่ย มันก็คงไม่โง่พอที่จะโดนฆ่าโดยวิธีการเดิมๆซ้ำสอง อย่างไรก็ตาม ตัวเธอเองก็พัฒนาเวทมนต์พิษของเธออยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพิษที่ไร้สีไร้กลิ่น หรือแม้กระทั่งพิษชนิดพิเศษที่ใช้งานเฉพาะทาง เธอก็สามารถสร้างได้เช่นกัน ตัวอย่างก็เช่น พิษที่มีผลในการฆ่าผู้ชายเท่านั้นเป็นต้น ตัววิลเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าระเบิดแก่นสุดขั้วอยู่ด้วย ซึ่งมันมีชื่อว่า Pandora Poison ซึ่งมันเป็นระเบิดแก่นสุดขั้วที่มีความสามารถในการมองเห็นล่วงหน้าได้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากในการทำงานของตัวเธอ เงื่อนไขการทำงานของมันก็คือ จะต้องมีคนดื่มเลือดของเธอเข้าไป และหลังจากนั้นตัวเธอจะสามารถมองเห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ โดยมันจะเป็นอนาคตที่เชื่อมโยงกับคนที่ดื่มเลือดของเธอเข้าไป ความสามารถนี้นั้นเป็นความสามารถที่มองเห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า ซึ่งทุกการกระทำที่เปลี่ยนไปนั้น มันสามารถแก้ไขผลลัพธ์ของมันได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังมีความสามารถที่สามารถแทรกแซงพลังของเธอได้เช่นกัน โดยเฉพาะพลังที่เกี่ยวข้องกับเวลา และถ้าเป็นอย่างนั้นตัวเธอจะไม่สามารถมองเห็นอนาคตได้ในทันที เพราะมันถูกแทรกแซงไปแล้วนั่นเอง แล้วความสามารถนี้นั้นมันจะมองเห็นอนาคตสั้นๆเท่านั้น ซึ่งถ้าให้คาดเดาจากในเนื้อเรื่องก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นั่นแหละ ส่วนการจะมองเห็นอนาคตได้ไกลแค่ไหนนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับความสดของเลือดที่อีกฝ่ายได้กินเข้าไปด้วย ก็อย่างที่รู้กันแหละว่าระเบิดแกนสุดขั้วมันมีจุดอ่อนอยู่ ซึ่งก็คือถ้าเจ็บก็รักษายาก ถ้าตายก็ตายถาวร และเนื่องจากความสามารถของเธอนั้นไม่ได้ช่วยบัฟให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ในการใช้งานแต่ละครั้งมันจึงต้องหา timing ที่ดีด้วย ตัวความสามารถนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ผ่านตัวโคมาริโดยตรงได้ เพราะถ้าโคมาริดื่มเลือดมันจะทำให้เธอออกอาละวาด เพราะงั้นวิลจึงจำเป็นที่จะต้องใช้มันผ่านคนที่เกี่ยวข้องกับโคมาริแทน โดยตามปกติแล้วตัวเธอจะแอบทาเลือดของเธอไว้ที่แก้วของเครื่องดื่มของคนผู้นั้น แล้วค่อยหาจังหวะแอบดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นในเวลาต่อมา และถ้าถามว่าตัวเธอใช้ระเบิดแก๊สสุดขั้วของเธอบ่อยไหม ก็ต้องบอกว่าบ่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะยอมให้ความร่วมมือกับใครง่ายๆ ยกเว้นว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนายหญิงสุดที่รักของเธอ ทางด้านความสัมพันธ์นั้นต้องบอกเลยว่านอกจากนายหญิงของเธอแล้วตัววิวไม่ค่อยสนใจคนเรานั้นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าให้สนใจขึ้นมาหน่อยก็มักจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่ภัยสังคมนั้นกำลังล่าเหยื่อคนเดียวกัน และในเรื่องนี้เธอก็แสดงให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเลยว่าเจ้าตัวทั้งกีดกันทั้งขัดขวาง เธอพยายามทำทุกวิถีทางที่จะขัดขวางคนเหล่านั้นได้ และถ้าเอาเกลือสาดไล่ได้ เจ้าตัวก็คงจะทำไปแล้ว แต่ในส่วนของนายหญิงของเธอนั้น ตัวเธอถือว่าเป็นผู้ support ที่ดี ถึงบางครั้งมันจะทำให้เรื่องแย่ขึ้นบ้างก็เถอะ แต่สำหรับเธอแล้วโคมาริคือทุกสิ่งของเธอนั่นแหละ งานตามปกติของวิวก็คือการดูแลความเป็นอยู่ของโคมาริ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน การดูแลตัวเอง การแต่งกาย รวมถึงรับงานอื่นๆที่ออเดอร์ตรงมาจากนายหญิงอันเป็นที่รักของเธอ และงานที่เธอต้องทำมันก็รวมถึงงานในฐานะร้อยโทพิเศษของจักรวรรดิมูนไนท์ด้วย โดยเฉพาะการลากนายหญิงของเธอออกจากห้องที่มักจะปิดตาย ตรงนี้ถ้าถามว่าโคมาริปิดตายห้องไปแล้วตัวเธอจะเข้ามายังไงล่ะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น เพราะถ้าปิดประตูเธอก็จะเข้ามาทางหน้าต่าง และหากปิดหน้าต่างด้วย เธอก็จะเข้ามาทางฝ้าเพดาน หรือเจาะกำแพงเอา เอาเป็นว่าไม่ว่าอย่างไร เธอคนนี้ก็สามารถเข้าไปปลุก หรือแม้กระทั่งแอบไปนอนข้างๆนายหญิงสุดที่รักของเธอได้อยู่ดีนั่นแหละ และเพราะเธอเข้ามาที่ห้องโคมาริบ่อย ดังนั้นเธอจึงรู้ว่าโคมารินั้นชอบอะไรไม่ชอบอะไร รวมถึงว่าตัวโคมารินั้นซ่อนอะไรไว้ที่ไหนบ้าง ซึ่งถ้าโคมาริไม่ยอมทำตามแต่โดยดีนั้น ตัววิวก็พร้อมที่จะเอาของที่เก็บไว้เหล่านั้นมาแบล็กเมย์ ซึ่งมันก็ได้ผลดีมาก เพราะว่าตัวโคมาริก็มักจะอาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็วทันทีเพื่อไม่ให้โดนแบล็กเมย์ คำว่าเธอคือทุกสิ่งของฉัน น่าจะเป็นคำบรรยายที่เหมาะสมกับตัววิวได้มากที่สุด เพราะเรื่องราวของเธอนั้นมันอาจจะจบลงอย่างเลวร้าย หากตอนนั้นตัวเธอไม่ได้พบกับโคมาริ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้น เริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนของจักรวรรดิมูนไนท์ในช่วง สาม ปีก่อนเข้าเนื้อหาหลัก ในตอนนั้นวิวยังเป็นแค่นักเรียนใหม่ที่ยากจน และเข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนของจักรวรรดิมูนไนท์เท่านั้น ตัวเธอพยายามอย่างหนักเพื่ออนาคตของตัวเธอเอง ผลจากความพยายามนั้นทำให้เธอได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในชีวิตของเธอด้วย เพราะ การที่เธอใช้ระเบิดแก่นสุดขั้วได้ มันทำให้เป็นข่าวลือซุบซิบไปถึงหูของมิลลิเซนต์และมิลลิเซนต์ก็ได้ขอให้เธอใช้งานระเบิดแก่นสุดขั้วให้เธอดู และนั่นทำให้วิลเห็นในสิ่งที่เธอไม่ควรเห็นเข้าจนได้ จนเธอพูดออกมาว่าคุณเป็นคนที่น่าสงสารนะคะคำพูดนี้นั้นทำให้มิลลิเซนต์โกรธมาก เพราะเธอดันไปรู้ในสิ่งที่เธอไม่อยากให้ใครรู้มากที่สุด เรื่องราวต่อมาก็เลยกลายเป็นการที่มิลลิเซนต์นำพวกริ้วล้อมาแกล้งวิลทุกวัน กระทั่งผลการเรียนของวิลนั้นตกฮวบไปทีเดียว ในเหตุการณ์นั้นโคมาริเป็นคนที่เข้ามาให้กำลังใจเธออยู่หลายหน จนกระทั่งตัวโคมารินั้นกลายเป็นเป้าของการแกล้งแกล้งแทน และนั่นทำให้เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ที่โรงเรียนของจักรวรรดิมูไนท์ด้วย ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับตัวน้องโคมาริโดยตรง ซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ หลังจากที่ตัววิลเรียนจบนั้นเจ้าตัวก็สมัครเข้าเป็น mage ของบ้านโคมาริเลย และเพราะโคมาริได้รับการเสนอชื่อเป็นเจ็ดสวรรค์สีชาติ ดังนั้นวิลจึงเข้าแข่งขันเพื่อชิงความเป็นมือขวาของโคมาริ จนตัวเธอได้รับยศร้อยโทมา ตัววิลเนี่ยเข้ามาเป็น mage บ้านโคมารินานแล้ว แต่การที่เธอไม่ปรากฏตัวให้โคมาริเห็น นั่นก็เพราะว่าตัวเธอกลัวว่าการพบกันอีกครั้งของทั้งสองคนจะทำให้โคมารินึกถึงวันวานที่เธอไม่อยากจำ จนกระทั่งเธอได้รับเลือกให้เป็นมือขวาของโคมารินั่นแหละนะ ในส่วนอื่นๆ วิลนั้นเป็นทั้ง mage และทหารคนสนิท เพราะงั้นเธอจึงมีรายได้พอสมควร แต่ส่วนใหญ่เจ้าตัวก็มักจะไม่เหลือเงินเก็บ นั่นก็เพราะส่วนใหญ่แล้วเจ้าตัวเอาเงินทั้งหมดไปเปย์ซื้อของสำหรับปรนเปรอนายหญิงของเธอนั่นเอง แน่นอนว่าเรื่องนี้โคมาริก็ไม่รู้ จนกระทั่งตัววิลนั้นเผลอบอกออกมาเองสำหรับตอนนี้นั้นเรื่องที่วิลกังวลมากที่สุดก็คือก้างขวางคอทั้งหลายนั้นมันจะเยอะไปไหน และไม่ว่านายหญิงของเธอจะไปทำภารกิจไหนเหล่าก้างขวางคอของเธอนั้นมันก็มักจะต้องเพิ่มขึ้นมาทุกที เอาเป็นว่านี่ก็เป็นปัญหาที่เธอต้องหาทางแก้ไขกันละนะ โชคไม่ดีเองเกิดมาเป็นสัตว์นักล่าที่มีกวางน้อยอยู่เพียงตัวเดียวในป่า เพราะงั้นเรื่องแบบนี้นั่นแหละที่ต้องทำใจละนะโอเคก็จบเรื่องราวของ Villhaze ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในครั้งหน้านั้นจะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรก็แนะนำว่ากดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้า บ๊ายบายจ้า